สวัสดีครับ แฟนของคลิปคิดบวกโดยหมอเม่น วันนี้ผมกลับมาโดยมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับ disruption disruption เกิดขึ้นทุกวงการ ขณะเดียวกันครับ ผมอยากมาลองแชร์และประเมิน เนื่องจากผมจบทันตแพทยศาสตร์ปีการศึกษา 2531 ประมาณ 33 ปีมาแล้ว ในช่วง 30 ปีกับความเป็นทันตแพทย์เอกชนเนี่ย ผมว่าผมมองเห็นการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะเรื่องของงานคลินิก หรืองานทันตกรรม ในเชิงของภาพลักษณ์และก็องค์ประกอบข้างๆ พอสมควร ผมก็เลยมีเรื่องที่อยากมาแชร์ ถ้าเราลองมองย้อนตามนี้ก่อนเมื่อผมจบนะครับเมื่อ 30 ปีก่อนเนี่ย ผมสังเกตได้ว่าวงการแพทย์ของไทยก็จะอยู่ในลักษณะที่เป็น local ของเรานี่แหละ ยังมีโรงพยาบาลใหญ่ๆ ยังมีเยอะ ใน part ของทันตกรรมเนี่ยหลังจากจบมาผมสังเกตเห็นได้ว่าถ้าจะไปคลินิกทันตกรรมเพื่อรักษาพยาบาลแม้กระทั่งในกรุงเทพเนื่องจากผมเป็นคนกรุงเทพ เราก็จะพบว่าคลินิกทันตกรรมมักจะอยู่ใน part ที่เป็นตึกแถว หรือบางครั้งสมัยก่อนที่ยังมีโพลีคลินิกก็คือมีแพทย์เปิดคลินิกนะครับ แล้วก็มีชั้น 2 บ้าง หรือส่วนด้านหลังของชั้น 1 บ้าง ที่มีลักษณะให้เช่าเป็นลักษณะของคลินิกทันตกรรม สเกลคลินิกทันตกรรมส่วนใหญ่ก็อาจจะมีสัก 1-2 unit ส่วนใหญ่คนที่ทำหรือเปิดคลินิกก็มักจะเป็นเจ้าของร้านเอง ลักษณะแบบนี้เขาเรียกกันว่าเป็น solo dentist เพราะสมัยก่อนทันตแพทย์ที่จบมาเนี่ยก็จะมีลักษณะของงานเคสค่อนข้างเยอะ เนื่องจากบริการทางทันตกรรมในภาคของเอกชน หรือภาครัฐเองก็ตาม ยังไม่ได้มีมากมายอย่างที่เป็นอยู่ นวัตกรรม เทคโนโลยีความรู้ต่างๆ ก็ไม่ได้มากนัก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามองเห็นธุรกิจทันตกรรมหรือคลินิกทันตกรรมในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะคลินิกแบบ solo dentist ซึ่งเวลาเขาขึ้นป้ายก็จะมีป้ายลักษณะเขียนป้ายหน้าคลินิกทันตกรรมเนี่ยก็เขียนทำฟันโดยทันตแพทย์ปริญญา เพราะสมัยก่อนเนี่ยยังมีลักษณะของการตกค้างของคุณหมอที่ไม่ได้ใบประกอบโรคศิลป์ซึ่งอาจจะคุ้นเคยเรียกกันว่าเป็นหมอจีน นะครับเพราะฉะนั้นประมาณเฉลี่ยแล้ว 4-5 ปีนับจากผมจบตั้งแต่ตีสักปีประมาณ 2531 ถึงประมาณ 2535 ภาพลักษณ์อย่างเงี้ยจะเกิดขึ้นอยู่ ขณะเดียวกันผมเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าผมนึกภาพได้กับการเปลี่ยนแปลงในเชิงของราคาทันตกรรมที่พุ่งสูงขึ้น รูปแบบงานบริการที่จะต้องจัดเตรียมเครื่องอบเครื่องไม้เครื่องมือให้มันทันสมัยขึ้น ซึ่งจากลักษณะเครื่องใช้คำว่าเครื่องต้ม หรือเป็นหม้อนึ่งก็ตาม ที่ใช้ความร้อนในการฆ่าเชื้อเรื่องอุปกรณ์ทางการแพทย์ รวมไปถึงน้ำยาทางเคมีกับเครื่องมือบางแพทย์เครื่องมือทางการแพทย์บางส่วน เริ่มมี autoclave หมายถึงเป็นลักษณะเครื่องนึ่งอบไอน้ำที่อาศัยความดัน อาศัยความร้อนเข้ามาช่วยเรื่องฆ่าเชื้อของเครื่องมือทางทันตกรรม เพื่อใช้ในการทำฟันให้กับคนไข้ในปาก พอเหตุการณ์นี้เข้ามาก็จะมีคลินิกใหญ่ๆ เริ่มเปิดตัวขึ้น คลินิกใหญ่ๆที่เปิดตัวขึ้นเริ่มมองภาพของการทำความสะอาดเครื่องมืออย่างเป็นระบบ บวกกับช่วงเวลานั้นเรื่องของโรคเอดส์จริงๆมีก่อนหน้านั้นมาพอสมควรสัก 4-5 ปี แต่ช่วงเวลานั้นเนี่ยคนเริ่ม concern ว่าเฮ้ยโรคภัยไข้เจ็บอย่างโรคเอดส์ในช่วงเวลานั้นข้อมูลที่จะรู้ว่าการรักษาการที่จะดูแลหรือการที่จะติดต่อจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งเนี่ยรูปแบบต่างๆก็ยังอยู่ในลักษณะของเป็นช่วง learning curve คงไม่ต่างกับช่วงเวลาที่เราอยู่ในภาวะโควิดแบบนี้ พอเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นวงการก็ตื่นตัวขึ้นคนไข้หรือผู้เข้ารับบริการก็ตื่นตัวขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจากจุดที่เป็นอยู่ที่ดูเหมือนว่าคลินิกทันตกรรมเปิดพื้นๆจากนั้นเริ่มมีการพัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยเข้ามาโดยเฉพาะจุดที่ผมเห็นมีคลินิกสเกลขนาดใหญ่ที่เอาเรื่อง sterilization เข้ามาเป็นตัวสร้างบทบาทของความโดดเด่นทางการตลาดของการทำคลินิกภาคเอกชน จากจุดนั้นยังไม่เท่าไหร่ครับหลายปีถัดมาก่อนปี 40 ประมาณสัก 2538 2539 ผมเริ่มเข้าการรับการอบรมเกี่ยวกับงานรากเทียมช่วงเวลานั้น งานทันตกรรมรากเทียมเริ่มเข้าไปอยู่ในวงแคบๆมีผู้รู้หรือผู้เชี่ยวชาญหรือขอใช้คำว่าเป็นผู้ที่ติดตามนะครับนวัตกรรมอย่างต่อเนื่องก็จะอยู่ในกลุ่มทันตแพทย์ที่มีประสบการณ์และมีชื่อเสียงอยู่ไม่กี่ท่าน ใน part นี้ เทคโนโลยีเกี่ยวกับรากเทียมเริ่มเข้ามามีบทบาทเพราะฉะนั้นในช่วง 10 ปีแรกที่ผมเริ่มมองเห็นจากการที่ตัวเองก็พยายามที่จะศึกษาต่อเนื่องก็เริ่มมองเห็นว่าความรู้เทคโนโลยีรวมถึงการพัฒนาการของธุรกิจคลินิกทันตกรรมเริ่มเปลี่ยนโฉม ขณะเดียวกันครับการจัด private training เริ่มมีบ้างไม่ว่าจะเป็นงานจัดฟันจากบริษัทใหญ่ๆที่ขายเครื่องมือจัดฟันการอบรมเบื้องต้นของงานรากเทียมแต่เหล่านี้ยังอยู่ในภาวะที่เป็นกลุ่มเล็กๆนะครับอาจจะไม่ใช่กลุ่มใหญ่โตนัก ขณะเดียวกันในระบบการศึกษาของมหาวิทยาลัยซึ่งสมัยก่อนเนี่ยอาจจะมีอยู่สัก5สถาบันคือจุฬามหิดลเชียงใหม่ขอนแก่นแล้วก็สงขลา ซึ่งช่วงเวลานั้นภาควิชาต่างๆก็เริ่มขยับขยายเหมือนกันเพราะก่อนหน้านี้อาจารย์ต้องยอมรับนะครับว่า อาจารย์ไทยใน หมวดของคณะทันตแพทยศาสตร์เนี่ยมีความรู้ความสามารถหลายๆท่านเลยตั้งแต่ยุคอดีตละที่พอจบปริญญาตรีก็ไปเรียนต่อเมืองนอก แต่ช่วงเวลาช่วงแถวๆปี 30 ขึ้นลงเนี่ยก็จะมีอาจารย์ผู้ใหญ่หลายๆท่าน ที่จบตรีแล้วก็ไปต่อโทโดยเฉพาะที่สหรัฐอเมริกา เพราะฉะนั้นหลังประมาณปี 2535 โดยประมาณเนี่ยเราจะเริ่มเห็นอาจารย์กลับมาเพื่อที่จะทำหลักสูตรนะครับหลังปริญญานะครับไม่ว่าจะเป็นปริญญาโทในสาขาใส่ฟันปริญญาโทในสาขาทันตกรรมหัตถการหรืออีกหลายๆสาขา 10 ปีแรกเนี่ยดูเหมือนว่า ธุรกิจทันตกรรมในเชิงของคนทำงานคลินิกหรือทันตแพทย์ที่จะต้องเรียนรู้เนี่ยเริ่มมองเห็นว่า5 ปีหลังมันมีการขยับตัวค่อนข้างเยอะ ย้อนกลับมาว่าถ้าคนเริ่มต้นจบสมัยก่อน อย่างรุ่นผมเนี่ยจบ 2531 คนจะเรียนต่อจะมีไม่เยอะ มากสุดเนี่ยผมว่าไม่เกิน 10 คนต่อรุ่น รุ่นหนึ่งอาจจะมีสัก 70 ถึง 100 คน นะครับซึ่งต่างกับสมัยนี้ เพราะสมัยก่อนการทำเคสมหาวิทยาลัยก็จะเยอะ แต่ขณะเดียวกันพอจบออกมาการเปิดคลินิก การกลับภูมิลำเนาไปทำงานโรงพยาบาลแล้วเปิดคลินิกตอนเย็นมักจะเป็นธรรมเนียมที่ทำกัน พอ จากช่วง 10 ปีแรกที่ผมจบ ผมจะขยับไป 10 ปีที่ 2 ในช่วงปีสักประมาณ 2541 ถึง 2550 10 ปีนี้ผมมองเห็นบางอย่างที่เกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ 2 กันยายน 2540 เนี่ยเป็นช่วงค่าเงินบาทเปลี่ยน ธุรกิจหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยก็มีการฟื้นนะครับ มีการสลบอยู่ในภาวะที่ย่ำแย่กันในหลายๆส่วน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในวงการทันตกรรมที่ผมเห็นดูอยู่เนี่ย ก็คือว่า หนึ่งเลยเนี่ยราชวิทยาลัยทันตแพทย์ประเทศไทยเนี่ยเริ่มถูกจัดตั้งขึ้น เพราะว่าแพทย์เนี่ยเขามีลักษณะของผู้เชี่ยวชาญมาก่อนละ ทันตแพทย์เนี่ยเกิดหลังคณะแพทยศาสตร์ ก็พยายามที่จะ set up มาตรฐานหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อจะบริการ คนไข้หรือผู้ ประชาชนให้อย่างมีประสิทธิภาพ ความรู้ความเข้าใจในการศึกษาที่พัฒนาไปเรื่อยๆ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ พูดง่ายๆก็คือผู้ใหญ่ในวงการเนี่ยเขามองเห็นว่าจะทำอย่างไรเพื่อให้ทันตแพทย์ไทยพัฒนา โหมดหนึ่งก็คือการจัดตั้งราชวิทยาลัยเพื่อที่จะสอบอนุมัติบัตรวุฒิบัตร เริ่มจัดตั้งในปีประมาณ 2542 อันนี้ยังไม่นับถึงค่านิยมของนักเรียนที่เริ่มจบมาจากปริญญาตรี ก็เริ่มมองเห็นว่าหลังจากจบปริญญาตรีเนี่ยต้องเรียนต่อ สาขาที่เรียนต่อก็เริ่มถูกปูพื้นมากขึ้นเรื่อยๆ คนจะไปเรียนใส่ฟัน คนจะไปเรียนจัดฟัน คนจะไปเรียนทันตกรรมหัตถการ คนจะไปเรียนโรคเหงือก ก็เริ่มมีระดับปริญญาโทมากขึ้น เพราะขณะเดียวกันการใช้ทุนในวงการทันตแพทย์ก็เริ่มเกิดขึ้นเป็นรุ่นน้องผม1ปี ก็คือคนที่จบตั้งแต่ปีพ.ศ. 2532 คนกลุ่มนี้พอจบไปใช้ทุน 3 ปีเป็นกฎหมายบังคับ บางครั้งพอจบก็ต้องคิดถึงเรื่องเรียนต่อ เพราะหน่วยงานของรัฐในภาคทันตกรรมไม่ว่าตามโรงพยาบาลอำเภอโรงพยาบาลจังหวัดเขาก็อยากมีผู้เชี่ยวชาญมากขึ้น ระบบการเรียนต่อก็จะเริ่มมีโควต้าที่ต้องส่งคนมาเพื่อที่จะมาเรียนต่อนะครับ แล้วขณะเดียวกันก็กลับไปเพื่อที่จะทำงานบริการประชาชนในหน่วยงานนั้นๆ เพราะฉะนั้นเรื่องของการเรียนต่อในระบบการศึกษาเนี่ยเริ่มคึกคักมาก การที่จะพอเรียนต่อจบเสร็จปุ๊บจะไปไหนต่อจบโทจบเสร็จ ก็จะเริ่มมีการเตรียมตัวเช่น อาจารย์ที่เขาสอนในปริญญาโทก็จะเตรียมนักศึกษานะครับระดับหลังปริญญาเนี่ยให้มีการเตรียมตัวสอบวุฒิบัตร หรือคนทั่วๆไปที่อยู่ในลักษณะที่จบไปแล้วนะครับอาจจะไม่ได้ผ่านการศึกษาในมหาวิทยาลัยของรัฐอาจจะไปเรียนเมืองนอก หรือมีคุณสมบัติบางอย่างครบถ้วนก็อาจจะสอบอนุมัติบัตร เพื่ออะไรล่ะครับหนึ่งเลยเนี่ยถ้าในแง่ราชการเนี่ยเขาถือว่า คนที่จบแบบนี้จะได้ วุฒิเงินเดือนนะครับเทียบเท่าประมาณปริญญาเอก ขณะเดียวกันเนี่ยลักษณะของคำนำหน้าที่จะใช้อาจจะใช้คำว่าเป็นเรื่องผู้เชี่ยวชาญหรือเป็นลักษณะของ specialist ได้เต็มปากเต็มคำทั้งภาคภาษาไทยและก็ภาคภาษาอังกฤษในคำนิยาม ผมเล่าตรงจุดนี้เพื่อจะสื่อสารให้เห็นว่าเมื่อระบบผู้เชี่ยวชาญมากขึ้นจากที่ผมทิ้งท้ายไว้ว่า Solo Dentist เกิดขึ้นในช่วงที่ผมเห็นแรกๆตอนประมาณปี 31ถึง35 ที่ผมเห็นตัวผมเองรุ่นพี่หรือเพื่อนๆที่จบไปแล้วก็เปิดคลินิกเองมันเริ่มกลายเป็นทีม Dentist ทีม Dentist หมายถึงในคลินิกนึงเริ่มจะมีคลินิกขนาดกลางขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นในช่วงเวลานั้น นะครับอาจจะมีคุณหมอหลายท่านประจำอันนี้พูดถึงคลินิกเอกชนเลยนะครับไม่นับโรงพยาบาลที่มีการเปิดภาคโรงพยาบาลเอกชนที่เปิดขึ้นหลายแห่งแผนกทันตกรรมที่ถูกเปิดขึ้นแต่ format หรือรูปแบบจะคล้ายๆกันก็คือจะมีลักษณะเคาน์เตอร์ซึ่งอาจจะไม่ใช่เคาน์เตอร์สมัยก่อนที่วิ่งทำทุกอย่างเป็นเคาน์เตอร์เก็บเงินรวมไปถึงช่วยเหลือคุณหมอข้างเก้าอี้แต่จะเริ่มเซตระบบในเชิงที่มีเคาน์เตอร์มีนะครับที่เป็นประชาสัมพันธ์โดยเฉพาะนะครับมีในลักษณะผู้ช่วยทันตแพทย์โดยเฉพาะมีฝ่ายสต็อกโดยเฉพาะเริ่มเป็นระบบขึ้นลักษณะงานเริ่มเป็นลักษณะทีมที่มีการ refer กันต่อกันขึ้นเช่นงานหัตถการบางอย่างรักษารากเชิงยากเช่นรักษารากฟันกรามใส่ฟัน รักษาโรคเหงือกคลินิกสเกลใหญ่ๆก็จะเริ่มแบ่งงานอย่างเงี้ยตามขั้นตอนระดับความยากง่ายของงานจากทันตแพทย์อาจจะเป็นทันตแพทย์ทั่วไปที่เป็นเหมือน OPD ที่รับตรวจคนไข้นะครับแล้วก็เจอพบว่าลักษณะงานจะเป็นยังไงก็ส่งต่อไป เพราะฉะนั้นลักษณะของทีม dentist คลินิกขนาดกลางถึงใหญ่ก็เริ่มมีให้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆช่วงเวลานั้นเนี่ยประเทศไทยเนี่ยต้องยอมรับอยู่ว่าประเทศไทยก็เริ่มเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวมากขึ้นเรื่อยๆประเทศไทยจริงๆเนี่ยเราอยู่ใน destination ที่ดี รวมไปถึง expat หลายๆท่านที่หลายๆประเทศที่อยู่ในประเทศที่พูดง่ายๆเศรษฐสถานะนะครับเศรษฐกิจประเทศสูงกว่าประเทศไทยการมาอยู่ในประเทศที่มี เศรษฐกิจด้อยกว่าหรือต่ำกว่าก็จะอยู่ในภาวะที่เขาสามารถใช้เงินบำนาญที่มีอยู่เนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของการพอเป็นทีม dentist นะครับทีม dentist ที่มีอยู่หลายๆที่ก็จะเริ่มมีเครื่องมือเครื่องไม้ที่บริษัทก็เริ่มผลิตออกมาเพื่อช่วยเหลือให้ทันตแพทย์ทำงานอย่างมีศักยภาพแม่นยำขึ้น ก็จะเริ่มมีลักษณะของการทำงานที่เกี่ยวข้องกับคนไข้ในลักษณะที่กลุ่มพรีเมียมหรือกลุ่มคนไข้ต่างประเทศที่จะมีค่าชาร์จการรักษาสูงขึ้นตามระดับของคลินิกที่เริ่มจัดการให้บริการ ผมสังเกตเห็นได้ในช่วงปี 40 ถึง 50 เนี่ยต้องบอกว่าการพัฒนาในเชิงของธุรกิจคลินิกทันตกรรมเนี่ยผมว่าเป็นช่วงที่ วิ่งขึ้นเร็วมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลักษณะทีม dentist สถานบริการเริ่มมีการจัดระบบการให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยมีเรื่องของผู้เชี่ยวชาญสาขาต่างๆเข้ามา fill ตลาดต่างประเทศที่เริ่มเติบโตขึ้น เศรษฐกิจไทยของช่วงเวลานั้นก็ต้องถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีเลยนะครับ หลังจากค่าเงินบาทลงต่ำจนกระทั่งประมาณปีสัก 4344 ที่ช่วงเวลา ที่เป็นรัฐบาลประชาธิปไตย เกิดขึ้น เศรษฐกิจเริ่มเติบโตขึ้น ต่างชาติยอมรับเรามากขึ้น ยาวไปจนถึงประมาณปี 5051 หลังจากปฏิวัติช่วง 2549 ก็มาถึงอีกเฟสหนึ่งที่ผมจับสังเกตได้ว่าช่วงนั้นเนี่ยปี 50 ขึ้นลงนิดหน่อย ช่วงนี้ medical tourism เนี่ยต้องถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆ เพราะว่ามีคนบอกว่าหลังจากสึนามิเนี่ยหลังจากสึนามิแถวๆปี 48 49 เนี่ยเขาบอกว่าหลังจากสึนามิมีผลกระทบอยู่ช่วงเวลาหนึ่ง แต่มันก็ทำให้คนรู้จักประเทศไทยมากขึ้น โดยเฉพาะโซนทางใต้ของประเทศ ขณะเดียวกัน หลังจากสึนามิสิ่งที่เกิดขึ้นคือเมืองท่องเที่ยวทางใต้นะครับ sea sand sun ต่างๆ เหล่านี้กลับเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว แล้วทางการแพทย์ทางทันตแพทย์ ก็มีลักษณะของการให้บริการที่มีประสิทธิภาพ เริ่มมีชื่อเสียง มีราคาที่ถูก มันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้คนน่ะดูเหมือนมาเที่ยวด้วย มารักษาพยาบาลด้วย มาทำฟันด้วย เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ตลาดในเชิงของคนต่างประเทศที่มาทำงานกับคลินิกทันตกรรม บางที่เท่าที่ผมรู้จักเนี่ยในเมืองท่องเที่ยวเนี่ย100%ของคนที่มารับบริการ บางที่ 90%เป็นคนไข้ต่างประเทศ สังเกตเห็นได้ครับว่าช่วงเวลาต่างๆ เหล่านี้ดูเหมือนว่าคลินิกทันตกรรมก็อยู่ในภาวะที่มีหลายเลเวลนะครับคลินิกที่ให้กับบริการกับคนทั่วๆไปนะครับอาจจะอยู่ลักษณะที่มีทันตแพทย์ไม่กี่ท่านจำนวน unit ไม่เยอะ จนถึงคลินิกสเกลใหญ่ๆ ที่มีจำนวน unit หลาย unit มีทันตแพทย์หลายท่าน มีผู้เชี่ยวชาญหลายสาขา แล้วรวมไปถึงการให้บริการในกลุ่มทั้งคนไทยคนต่างประเทศ ช่วงเวลา 50 โดย 51 โดยประมาณถึง 60 เนี่ย ผมพบว่าคนไข้ต่างประเทศที่มาโดยส่วนใหญ่ก็จะมาจากกลุ่มประเทศเช่นออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ โซนทางยุโรปมีมาบ้าง เอเชียอาจจะมีสิงคโปร์ฮ่องกงอยู่มาบ้าง แล้วในช่วงเวลาที่ทำต่างประเทศช่วงนี้ออนไลน์ก็เฟื่องฟูเหลือเกิน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะมี Google การทำการตลาดผ่าน Google ออนไลน์ที่เฟื่องฟูไม่ใช่แค่เป็นออนไลน์ฝ่ายเดียวครับ ยังมีบริษัทเอเจนซี่ที่ช่วยหาคนไข้มาเซิร์ฟและกินคอมมิชชั่นให้กับทันตแพทย์ ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะครับ มันแทบจะเป็น รายละเอียดที่สามารถจัดหาบริการได้หลากหลายประเทศทั่วโลก เพราะฉะนั้นในส่วนแบบนี้ในช่วงปี 51ถึง60 เนี่ย ส่วนต่างๆของคลินิกและธุรกิจคลินิกทันตกรรมเนี่ยเติบโตขึ้นผมว่ารวดเร็ว แล้วก็ดูมีเป็นธุรกิจที่น่าพอใจ ขณะเดียวกันนวัตกรรมของทันตกรรมก็มาด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดิจิทัลเทคโนโลยีในหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจัดฟันใส เรื่องของการทำ CAD CAM คือ Computer Aided Design แล้วก็ Computer Aided Manufacture กับการงานทำงานพวกทำครอบทำใส่ฟันทำ inlay ทำ onlay ทำ veneer มันเริ่มขยับขึ้นมาเรื่องของการที่ทำพิมพ์ปาก หรือการที่จะใช้เทคโนโลยี intraoral scanner เข้ามาที่จะแทนวัสดุพิมพ์ปาก นะครับ นอกเหนือจากนี้เรื่องของ private training private training หมายถึงเมื่อก่อนเนี่ยคนจะเรียนต่อเนี่ยในช่วงประมาณปี 40 50 อย่างที่ผมเล่า อาจจะต้องเข้าในมหาวิทยาลัย มี private training ผ่านบริษัท นะครับหรืออาจจะผ่าน รูปแบบของคนกลุ่มย่อยที่เป็น study club เล็กๆ ก็ไม่เยอะ แต่ในช่วงปี 50ถึง60 เนี่ยมันมีเรื่องของสมาคมวิชาชีพเกิดขึ้นหลายตัว มีเรื่องของ private section private training ผ่านบริษัทที่เขาขายเครื่องมือหรืออุปกรณ์ หรือเทคโนโลยีต่างๆ ที่จำเป็นต้องสอนให้คนรู้จักใช้ เหล่านี้มันทำให้เกิด short course หรืออาจจะเป็นลักษณะ intermediate course ที่ยาวขนาดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะสอนแล้วก็ให้ความรู้กับคุณหมอหลังจบปริญญา เพราะฉะนั้นในภาพลักษณ์ตอนนี้ private training หรือ private training section เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันขยับขยายเติบโตขึ้น การเรียนรู้ในระดับหลังปริญญาเริ่มมีทางเลือกให้คุณหมอมากขึ้น ช่วงเวลานี้ยังมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นคือ คณะทันตแพทย์เอกชน เป็นคณะทันตแพทยศาสตร์ที่เป็นภาคเอกชน ใช้ค่าใช้จ่ายในการเล่าเรียนต่อปีค่อนข้างสูงหน่อย เพียงแต่ว่าใน part นี้ก็จะมีลักษณะคุณสมบัติที่ไม่ได้ข้องเกี่ยวกับเรื่องของการ entrance ทั้งหมด อาจจะมีการรับตรง หรือมีขบวนการสอบของเขาโดยเฉพาะ part นี้เป็น part หนึ่งที่น่าสนใจ เพราะว่าลักษณะของภาคเอกชนที่เกิดขึ้น เครื่องไม้เครื่องมือที่ถูกจัดเตรียม ระบบภาษาที่เรียนหลาย ๆ อย่างเขาก็พยายามปรับเปลี่ยนเพื่อให้ทันสมัย แต่ขณะเดียวกันภาคเอกชน ภาคของรัฐนะครับ ภาคเอกชนปรับตัว ภาคเอกชนเกิดใหม่ ภาครัฐก็มีการปรับตัว มาถึงช่วงเวลานี้ที่เป็นช่วง 4 ปี ช่วงประมาณสัก 61ถึง64 ผมก็เริ่มมองเห็นว่า ถ้าเรา มองช่วงเวลา 4 ปีที่มีอยู่ เราหายไปกับโควิดสัก 2 ปี แต่ขณะเดียวกันตั้งแต่ต้น 60 สิ่งที่ผมเห็นก็คือว่า ประเทศอื่น ๆ เริ่มเข้ามามีบทบาทกับการรองรับธุรกิจ medical แล้วก็ dental travel service มากขึ้น โดดเด่นมาก ๆ เลยในกลุ่มทางเอเชียที่มาพูดง่ายๆแชร์กับตลาดของคนไทยเนี่ยกับเมืองไทยเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวียดนาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบาหลีที่อินโดนีเซีย ทางนี้จะมีลักษณะของอย่างเช่นมีคนบอกอย่างออสเตรเลียเนี่ย ไปที่บาหลีเนี่ยเขาหลายคนจะบอกแทบจะเป็นบ้านที่สองเลย เพราะว่ามันใกล้กว่ามาประเทศไทยมีได้เที่ยวกว่า เพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างในลักษณะทางเอเชียที่เป็นคนเอเชียที่ให้บริการนะครับ medical service กับจะเรียกว่าหลากหลายประเทศจากทั้งโลกที่ค่าใช้จ่ายบริการทางทันตกรรมเนี่ยมันสูง ก็ถูกมีตัวเลือกมากขึ้น พอถึงเวลานี้ช่วงโควิด สิ่งที่ผมมองเห็นก็คือตลาดต่างประเทศ สลบ บางช่วงเวลาใน 2 ปีที่ผ่าน ปีเศษๆอาจจะเรียกว่าเป็นศูนย์ บางที่ก็อาจจะอยู่จำนวนที่น้อยลง ขณะเดียวกันครับ private training section เริ่มมากขึ้น การ training ออนไลน์ การ training ผ่านบริษัทที่เนื่องจากว่าช่วงโควิดทำให้เขาทำกิจกรรมทางการขายได้ไม่ดีนะ เขาต้องใช้วิธีส่งเสริมการขายด้วยการเอา education ความรู้ แล้วโลกวันนี้ต้นทุนตัวนี้ก็ต่ำลง เพราะเขาสามารถเปิดออนไลน์ แล้วใช้ professor ดังๆ คุณหมอดังๆ จากต่างประเทศ หรือคุณหมอที่มีประสบการณ์สูงๆ จากหลากหลายประเทศ เข้ามาแชร์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ หรือนวัตกรรมของเขาเพื่อสู่ audience ต่างประเทศต่างๆ ได้มากขึ้นและเป็นทางเดียวที่เขาทำได้ในช่วงเวลาโควิด ผมก็เลยเริ่มมองเห็นว่า จากนี้ การปรับตัวของ คลินิกทันตกรรมหรือธุรกิจทันตกรรม การที่จะมีลักษณะเป็นแฟรนไชส์ซีที่เฟื่องนักในช่วงปี 50 ถึง 60 การที่เข้าตลาดทุนในช่วงปี 50 ถึง 60 พอเกิดโควิด หลายสิ่งหลายอย่างอาจจะไม่ง่ายนักทันตแพทย์ที่มีการ training นะครับ มีการ training เองผ่านระบบ หรือผ่านเป็นลักษณะ private ก็ตาม ก็มีแนวโน้มที่จะไปเปิดคลินิกทันตกรรม ซึ่งอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นสเกลใหญ่ อาจจะเป็นคลินิกเล็กๆ แต่เขาอาจจะมีลักษณะที่มีเพื่อนฝูงหุ้นกัน หรืออาจจะมีลักษณะของการความช่วยเหลือพี่น้อง มาทำงานเฉพาะสาขา ให้คลินิกนั้นๆ สามารถทำงานได้ในวงกว้างขึ้น แต่ภาพลักษณ์อันหนึ่งของทันตแพทย์ช่วงเวลานี้จะกลับไปคล้ายๆกับช่วงต้นที่ผมจบก็คือแทบจะกลายเป็นเกือบๆ solo dentist แต่เป็น solo dentist ที่มี vision ของการมอง เคสที่เก่งขึ้น เพราะเขาสามารถเรียนรู้ได้กว้างขวางขึ้นผ่านความทันสมัยของเทคโนโลยีและ media ขณะเดียวกัน การเรียนรู้ในลักษณะที่เหมือนเป็นเจ้าภาพของเคส เป็นเจ้าของของร้าน ก็มีโมเดลแบบนี้ในหลาย ๆ ที่ที่เริ่มมองเห็นว่า สเกลไม่ต้องใหญ่ แต่มีความพร้อมในข้อมูลความรู้ที่จะให้บริการ การหาความรู้ในเชิง continuing education อาจจะไม่จำเป็นที่ต้องกลับไปหาที่สถาบันหรือที่มหาวิทยาลัยหรือที่ต่างประเทศ เพราะสถานการณ์โควิดก็บังคับให้เขาไปไม่ได้ เขาก็หาทางออกด้วยวิธีอื่น จนความเคยชินการเกิดผลในรูปแบบเหล่านี้ก็มากขึ้นเรื่อยๆ ผมแค่มองเรื่องต่างๆเหล่านี้แล้วก็ทำให้มองคิดเห็นว่าวันนี้หลายธุรกิจประสบการณ์เปลี่ยนแปลง ประสบเหตุการณ์ที่ถูก disrupt เนื่องจากเทคโนโลยีที่ไปเร็ว โลกที่หมุนเร็วขึ้น ความต้องการของคนในแต่ละยุคแต่สมัยที่เปลี่ยนแปลง แต่วันนี้คนที่ยืนอยู่ได้นะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นคนที่เก่ง และปรับตัวได้ดี แต่ในวงการทันตแพทย์ถ้าผมจะฝากผมก็คงบอกว่า ทุกๆคนคงถูกสอนจากโรงเรียนหรือครูบาอาจารย์ ว่าอาชีพแพทย์เป็นอาชีพมีเกียรติ เป็นอาชีพที่เราได้ต้นทุนอาจจะมากกว่าหลาย ๆ อาชีพตั้งแต่เราจบคือการ เชื่อถือ ศรัทธา แล้วก็มี ภาวะที่เรียกว่า ได้รับการยอมรับ ตั้งแต่ต้น นับจากแค่รู้ว่าเขาเป็นหมอ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะไปอยู่ตรงไหนของสังคม ในภาคเอกชน ในภาคของรัฐ หรือจะให้บริการคนไข้ในระดับไหนก็ตาม แต่ผมว่ากุญแจสำคัญตัวหนึ่งของการที่จะเป็นหมอก็คือการที่เราจะรักษาความน่าเชื่อถือ แล้วก็รักษาความภาคภูมิใจที่คนไข้มอบให้เรา นับจากแค่เขารู้ว่าเราเป็นหมอ ท่าทีอันหนึ่งที่ผมรู้สึก จำจากที่ครูสอนก็คือ มีไม่กี่อาชีพนะ ที่เขาเจอ แล้วไม่ว่าคนแก่หรือเด็กก็จะไหว้เราก่อน อันหนึ่งคือหมอ เพราะเขาศรัทธา เราทำตัวให้ดีสมกับที่เขาเชื่อและศรัทธาน่าจะเป็นประโยชน์กับชีวิตของเราแล้วก็สังคม ผมว่าเรื่อง disruption มาเล่าเพื่อแชร์อย่างน้อยเป็นบันทึก 30 ปี หมอเอกชนคนหนึ่งสำหรับผมที่เห็นมาและมาเล่าสู่กันฟังครับ หวังว่าคลิปนี้อาจจะได้สาระบางอย่างบ้างเพื่อจุดประกายของคุณในบางเรื่อง ขอบคุณครับที่ติดตาม สวัสดีครับ ผมฝากช่องคิดบวกโดยหมอเม่นด้วยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ช่องที่นำมุมคิดดีๆของชีวิตมาแบ่งปัน เพื่อพลังชีวิตและการคิดบวกของคุณในการใช้ชีวิตครับ คิดบวกโดยหมอเม่น ฝากด้วยครับ